เดี๋ยวฟัง เอามาดูก๋วยเตี๋ยวหน่อย
เอาเส้นหมี่ให้หนูนำได้แม่ เออ ถ้วยหนึ่ง
เจ้าเอาเส้นหยังคือบ่บอกเรา
โอ้ยเราหัวเจ้าอยู่ดอกไม่ยากดอก
โอ้ยมาบ่ถือใจไปสิจ่มให้เขาอีกเอ้ามาแต่สิไดแม่ไปหาอยู่เมื่อกี้นั่น
แม่นหยังเดี๋ยวนี้ มาแต่เฮือนหมู่
เงินผู้ใด
เฮือนไอ้น้ำแหม
โอ้ไอ้น้ำอยู่คุ้มบ้านใต้หั่นบ่
แม่น
เป็นหยังคือได้ไปหาเขา
อุ้ยมันสิเลิกกันกับแฟนตั่ว
เอา แฟนมันแฮ่งเจ้าชู้ซะละเนาะบักอันนั้นเนาะ
แม่นไอ้น้ำนะเทิงสวยทั้งหน้าตาดีเทิงรวยหาเงินก็เก่งเพียบพร้อมเบิดซุอย่างเลย
อืม
คิดเบิ่งว่ายังเอาผู้ชายเจ้าชู้บ่อยู่เอายังหยุดบ่ได้อะ
อื
อ๋อมันก็อยากได้แบบนั้นเนาะ
ม แม่สิบอกให้เด้อ การที่สิหยุดผู้ชายเจ้าชู้ได้นี่ บ่จำเป็นต้องสวยบ่จำเป็นต้องรวย
อืม
บ่จำเป็นต้อง perfect ไปสักอย่างก็ได้
เอาสั่นเถาะ
ต้องเป็นผู้หญิงแบบใดซั้น
ต้องเป็นผู้หญิงที่ถือค้อน
เนาะ ต้องเป็นผู้หญิงที่ถือค้อน
แม่น ไม้หน้าสามก็ได้ มันจั่งเอาอยู่ บ่จำเป็นต้องงามบ่จำเป็นต้องสวยดอก มันเอายากกับค้อนนำหัวมันหั่น บ่สนใจอิหยังเลย บ่เห็นบอกค้อนแม่วางไว้อยู่ซุมุมหั่น
โอ้ยเนาะ คนเรื่องนี้น้ำเนี่ย
เขาก็เว้าเรื่องอีน้ำหั่นล่ะนี่ บอกเขา
ระว่างใหญ่ค้อนไม่ตายยังบ่นี่
วางไว้ซื่อล่ะบัก ผู้ใดมัน
เด็กน้อยเขาสิปากันอยู่ผู้จุคุ้มพุ่น ระวังไปทั่วที่ทั่วแดน โอ้เรื่องอีน้ำคนนี้นี่ ว่า เอามาเลยแม่ก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะว่า
เออ
ส่งไปแล้วบอกว่าสิเมื่อได้นี่
เพิ่นเว้าถึง
แป๊บแป๊บ
เพิ่นเว้าถึงคอเพิ่นละไปโลด อย่าไปเชื่อเด้อมีค้อนหั่นมันดีแล้วเอาไว้โลด เว้ามาแล้วคันแข้ว